บางทีการเชื่อมประโยคนี่ก็ช่วยอะไรได้เยอะนะโยม นะคนเป็นโรคซึมเศร้านี่น่าสงสารจริงๆนะเห็นต้นไม้เหี่ยวๆนะช่วงหน้าแล้งๆแบบนี้ก็นึกถึงว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบางทีก็ เหมือนกับต้นไม้เหี่ยวๆนะซึมๆเศร้าๆตัวเองไม่มีประโยชน์คิดวนๆซ้ำๆชีวิตที่สดใสมันก็ นะดูถดถอยลงไปเรื่องกำลังใจ ดังนั้นเนี่ยที่อาตมาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องคำเชื่อมประโยค นะคนเราในโยมเวลาพอไปให้กำลังใจคนอื่นบางทีเราไม่ต้องอะไรมากมาย นะก็เพียงแค่ช่วยเชื่อมประโยคให้เขาได้ระบายออกมาพอเขาได้ระบายออกได้ระบายออกได้พูด มันทำให้รู้สึกโล่งขึ้น ลองสังเกตตัวเองเวลาพอเรามีความไม่สบายใจทุกข์ใจเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง เวลาพอเราไปเล่าให้คนโน้นฟังคนนี้ฟังนะ กลับบ้านมาโล่งโปร่งเบาสบาย เราอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรจากเขามากขอให้เขาฟัง งั้นคำที่อาตมาขึ้นต้นว่าเชื่อมประโยค นะเชื่อมประโยคก็คือ บางคนเชื่อมประโยคแล้วไปในทิศทางที่ดีแล้วเป็นยังไงต่อครับไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิ อ๋อเหตุการณ์นั้นเหรอมันก็เป็นธรรมดานะทุกคนก็เจอหมดเลยแล้วของคุณเจอยังไงต่อ เห็นไหมโยมเชื่อมประโยคแต่ให้เขาเห็นธรรมชาติว่าก็ใครก็เจอ มีใครบ้างไม่ตายมีใครบ้างทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมีใครบ้างที่ทำอะไรแล้วมันทุกเรื่องมันดูสมบูรณ์ไปหมด เชื่อมประโยคไปในทางที่ดีแต่บางคนเชื่อมประโยคแล้วไปกันใหญ่อ๋อแบบนั้นเหรอเออใช่ใช่อีนั่นน่ะมันเลวมันเลวแล้วมันเลวยังไงอีกมันเลวยังไงอีกเชื่อมประโยคไปเรื่อยเลยไปแบบชนิดที่ว่าพาเพื่อนลงเหวพาเพื่อนติดเกาะพาเพื่อนเละเทะ งั้นการเชื่อมประโยคเนี่ย คนเวลามีความทุกข์ในสมัยพุทธกาลไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เชื่อมประโยคแต่เชื่อมประโยคของพระองค์คือเชื่อมแล้วทำให้คนเนี่ยเข้าใจสัจธรรมว่าอ๋อมันก็มีแค่3อย่างอนิจจังทุกขังอนัตตามันก็มีแค่4อย่างเกิดแก่เจ็บตายมันก็มีแค่4เรื่องคือดินน้ำลมไฟมันก็มีแค่ปรากฏการณ์ของธรรมชาติที่มันอยู่ในระบบของกรรม เชื่อมประโยคแล้วเขาได้ปัญญาขึ้นเชื่อมประโยคแล้วเขาได้คลายได้ระบายออกมาสุดท้ายในเส้นทางการพูดการคุยของคนที่เป็นโรคซึมเศร้า นะแล้วเราร่วมรับฟัง นะฟังแล้วเราก็เชื่อมประโยคไปอ๋อมันอย่างนั้นเหรอเออมันก็ธรรมดานะเจ๊นะอ๋อมันอย่างนี้เหรอ ก็ผมก็เห็นคนเขาก็ทำอะไรแล้วมันก็ ดีกับคนนั้นไป100เขาดีกลับมา30มันก็มีเยอะนะเพราะคนบางคนเขาก็ไม่ได้เต็มร้อยหรอกเจ๊นะเขาก็มีราคามีค่าแค่30เขาได้แค่นั้นเองไปหวังเต็มร้อยก็เราก็เป็นทุกข์เนาะ แล้วมันยังไงต่อไหนไหนลองเล่าให้ฟังอีกซิมีเรื่องอะไรอีก เห็นไหมก็เชื่อมไปแล้วเขาก็อาจจะได้ข้อคิดทำให้ชีวิตเขาเริ่มเบาลงเบาลงกับสิ่งเล็กๆเล็กๆที่เราเชื่อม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 ให้เขาคลายความทุกข์ของเขาออกมา งั้นคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะโยมหาเพื่อนดีๆสักคนหนึ่ง นะอย่าซึมเศร้าเศร้าซะจนชีวิตมันเฉา มันน่าจะได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่นะแต่บางทีมันมาตายเพราะ ตั้งแต่ตอนยังเป็นต้นเล็กๆเห็นไหมรากของเขานี่พยายามออกจากถุงเหลือเกิน ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันนะโยมพยายามให้เป็นชีวิตที่ อย่ากอดมัดรัดตัวเองอยู่เฉพาะในถุงมันยังมีโลกกว้างให้ไปอีกเยอะทีเดียวเพื่อให้ต้นมันเติบโตเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นต่อไป ชีวิตยังมีค่าเยอะนะโยมนะ ก็ขอให้เจริญพรเจริญ ในธรรมด้วยกันทุกๆท่านขอเจริญพร